สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ BeeCute วันนี้เรามาวาดรูปวัวด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็วาดหัววัวก่อนเลยกลมๆค่ะ ต่อไปก็วาดเขาของวัวสองข้าง แล้วก็หูค่ะอยู่ข้างๆเขาค่ะสองข้างเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาวาดตัวของวัวกันค่ะ เอาตัวป้อมๆนะคะ จะได้ดูน่ารักน่ารักค่ะ ต่อมาวาดขาของวัวค่ะ มีทั้งหมดสี่ขา แล้วก็วาดนมวัวนิดหน่อยนะคะ เพราะนี่คือแม่วัวค่ะ เสร็จแล้วเรามาวาดลายของวัวกัน วัวทุกตัวจะมีลายดำๆนะคะ ตรงหลังวัว หน้าวัว จะใส่ตรงไหนก็ได้ค่ะ ต่อมามาวาดหน้าให้วัวกันค่ะ ต่อจากนั้นมาวาดหางวัวด้วยกันค่ะ จะเติมไอคอนหัวใจหรือว่าดอกไม้อะไรก็ได้นะคะ เพื่อความน่ารักค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วเรามาระบายสีกันค่ะ ลายของวัวนะคะ แน่นอนต้องเป็นสีดำค่ะ เท้าของวัวก็ระบายเป็นสีดำด้วยนะคะ ส่วนหูเขาและหน้าดัดแปลงกันได้เลยนะคะ ว่าชอบสีอะไรตกแต่งกันให้สวยงามเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แม่วัวตัวอ้วนน่ารัก สำหรับใครที่ชื่นชอบการวาดรูปและระบายสีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ BeeCute ด้วยนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ